ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ลงมาสวน มาเบิ่งบักพริกเนาะ หลายๆ คนถามเข้ามาเนาะ พี่ๆ เพิ่นก็ถามเข้ามา สาวซ่า ปีนี้บ่ขายพริกบ่ ว่าซั่น กะพริกกะปีนี้พอได้กินค่ะ บ่ได้ขายเนาะค่ะเนาะ ปีนี้สิเอาไว้กินแต่เจ้าของ ซั่นเด้ กะว่า เพราะว่าพริกสาวซ่าปีนี้บ่งามคัก บ่ดกคักคือซุปีค่ะ มีแต่อยู่บางจุ่มนี่ค่ะ มาเบิ่งนำกันค่ะ
แต่ว่าพี่ๆ คนที่อยู่ใกล้ๆ เนาะ บ่ไกลกะมาเอาเทื่อละเคิ่งโลกะแบ่งขายให้อยู่จ้า มาเอาเด้อ
เนาะ มาเบิ่งพริกนำกันแล้วก็สิได้เก็บ ซุมพอเก็บก็สิเก็บค่ะ มันเก็บบ่ได้หลายนะคะ มันเก็บบ่ได้เทื่อละหลาย มันบ่พอสิเก็บขายจั่งซี้น่ะแหม มันเก็บได้เทื่อละ 3 ขีด 4 ขีด ได้เทื่อละเคิ่งโลจั่งซี้นะคะ มันบ่เก็บได้เทื่อละโล 2 โลน่ะนะ มันก็เลยบ่เป็นตาขาย <laughs> ก็เลยบ่ได้ประกาศขายปีนี้ค่ะ เก็บไว้กินเจ้าของเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันค่ะ นี่ค่ะ บักพริกอยู่แถวนี้เด้อ เห็นบ่ค่ะ มันย่อมมันแยม มันดกอยู่ ทั้งดกก็ได้หม่องเนี่ย เนี่ย กากซากอยู่ซาลิใบมันออกดิเนี่ย เนี่ย มันแก่แล้วล่ะ เผ็ดอยู่ได้ เขียวๆ จั่งซี้ก็บอก จะบอกให้ เดี๋ยวไปเบิ่งทางปู้นอีกค่ะ เนี่ย จั่งซี้ จั่งซี้ก็บ่งามเนี่ยค่ะ บักพริกแถวเนี่ยก็บ่งามเลย เนี่ย มาแถวนี้ก็ได้งามอยู่ค่ะ ทรงดกอยู่นั่น สิได้เก็บซุมนี้ล่ะเนี่ย ค่ะ อันนี้กะเหรี่ยงขาว อิหยังมากินใบมันล่ะน่ะ เหลือแต่ใบ <laughs> โอ้ เหลือแต่หมาก ค่ะ เนี่ย แถวเนี่ย เห็นบ่ แถวนี้น่ะงามอยู่ค่ะ นี่ พริก อันนี้บักพริกม่วงแดง แดงแล้ว ดกอยู่ค่ะ บักพริกม่วง เพิ่นเอามาให้ปลูก แต่ว่าสองแถวเนี่ยเสียใจ สองแถวเนี่ยค่ะ ปกติ 2 ปี 3 ปีที่ปลูกมันจะดก แต่ว่าดกอยู่ค่ะ ทั้งดกน่ะมันก็บ่แดงดอก มันก็บ่พอได้ขาย ซุมเนี่ยก็เก็บบ่ได้เลยเนี่ย ที่จริงคันได้เก็บสองแถวนี้นะพี่น้อง ได้เก็บแถวนี้กับแถวนี้ เพิ่มอีกจักเคิ่งโลจั่งซี้ มันก็สิเก็บได้เทื่อละโลจั่งซี้นะคะ มันก็พอขายเนาะ อันนี้มันเก็บมาย่อมมาแยม ถามว่าบักพริกดกบ่ ก็ดกอยู่เด้ค่ะ เนี่ย เนี่ย อันจั่งซี้บ่ได้กินเนี่ย จั่งซี้ เป็นซ้า จั่งซี้ซ้า ซุมนี้คือมัน ช่วงนั้นมันกูด มันปลายกูดแล้วมันหากะมาโป่งยอดใหม่แล้วก็เป็นดอก เนี่ยค่ะ บักพริก มีส่ำนี่ เก็บบ่ได้หลายค่ะ เก็บได้เทื่อละ 3 ขีด 4 ขีด ได้เทื่อละครึ่งโล จั่งสิได้กินค่ะ มันก็เลยบ่เป็นตาขายซั้นเด้ เนาะค่ะ เป็นไปติดต่อแดนไกลพันธุ์ <laughs> ทางนี้ อันนี้ดอกไม้เฮา งามบ่ ออกดอกงามหลายล่ะ ดอกอิหยังบุเนี่ย ผู้ใดฮู้จักชื่อดอกอิหยังนี่ค่ะ บอกแหน่ ทางพี้ก็สิเป็นดอกทานตะวัน ค่ะ คลิปนี้ก็มาให้เบิ่งบักพริกเนาะ ว่าบ่ได้ประกาศขายดอกปีเนี่ย แต่ว่าคันผู้ใดอยากได้ก็สั่งเข้ามาได้ค่ะ พี่สาวกิ๊บเพิ่นก็ขายพริกอยู่เนาะค่ะ ก็ให้พี่สาวส่งให้ก็ได้คือกันค่ะ เผื่ออยากได้ก็ทักเข้ามาได้ค่ะ พี่สาวเพิ่นก็ส่งอยู่ค่ะ เนาะจ้ะ บักพริกปีนี้ก็ได้ส่ำนี้ล่ะค่ะ <laughs> สิเก็บไว้กิน สิแช่ช่องฟรีซไว้ ซุมแดงๆ ก็สิตากแห้งเนาะ เฒ่าซ่ามักกินพริกแห้งหลายกว่าจั่งซี้นะ ค่ะ คลิปนี้มาให้เบิ่งบักพริก ขอบคุณที่รับชมด้วยค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า